จริงๆถ้าใครมีพิมพ์แบบที่เป็นแบบ แก้วใสๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูสวยกว่าแต่อันนี้เดี๋ยวตอนแงะออกมามันก็สวยแหละ มั้งนะ มันต้องสวยสิ กุไปนี่คือไม่รู้ด้วยนะว่า เท่ากันไหม กดๆไป
ต่อมาก็คือเราจะมาทำตัววิปครีมกันนะ อันนี้ก็คือผสมน้ำเรียบร้อยแล้วก็แล้วก็เอาไปแช่เย็นมาด้วยก่อนที่จะเอามาปั่นนะ คือเราเลือกใช้วิธีการปั่นเพราะว่าขี้เกียจค่ะ <laughs> ขี้เกียจใช้ตะกร้อตีมือ
ได้เนื้ออย่างนี้เลย เลิศปะล่ะ
อันนี้หลังจากที่เราใส่ไส้ตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะ เกลี่ยหน้าด้วยวิปครีมซ้ำอีกรอบเพื่อเป็นการปิดหน้าให้สวย
และนี่ก็คือของเริ่มต้นของเรานะจ๊ะ จะเอามาทำฐานแครกเกอร์ เราจะใส่เนยลงไปในแครกเกอร์บดนะ อันนี้ก็คือซื้อแบบสำเร็จมาเลย ซื้อแบบเป็น โอริโอ เพราะเรา love โอริโอ ต้องมีใครเป็นเหมือนเราบ้างแหละ ซื้อโอริโอมา ไม่ทำตามโฆษณาหรอกนะ บิดชิมครีมจุ่มนมน่ะ บิดแงะครีมทิ้งค่ะ
บางช่วงเสียงหายเราก็จะขออนุญาตพากย์แบบนี้ไปเลยแล้วกันนะ อันนี้ก็คือผสมโอริโอกับเนยแล้วใช่ไหม ก็พยายามบดๆให้มันเข้าๆกัน หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะเอาไปกรุใส่พิมพ์เป็นฐานขนมของเรานะ
เราก็เทใส่พิมพ์ของเราเลยนะจ๊ะ เราใช้พิมพ์ทรงกระบอก จริงๆถ้าใครมีพิมพ์แบบที่เป็นแบบ แก้วใสๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูสวยกว่า แต่อันนี้เดี๋ยวตอนแงะออกมามันก็สวยแหละ มั้งนะ มันต้องสวยสิ แล้วก็กดให้มันแน่น กดฐานให้แน่นแล้วก็ เอาไปแช่ตู้เย็นนะจ๊ะ พอแน่นเราก็จะมาลง ครีมกับลงไส้ ซึ่ง ของเราในวันนี้ก็คือจะใช้เป็นวิปครีมผสมกับโยเกิร์ตแทน เพราะว่า คือตามความเป็นจริงอะ เห็นเขาทำเป็น พวกมะยงชิดชีสเค้ก แต่ทีนี้ บ้านเนี้ยไม่ใช่คนที่ชอบกินชีสเค้กขนาดนั้น แบบ มันเลี่ยนอะ มันเลี่ยนชีสเค้กอะ ก็เลยว่าจะ adapt มาจาก โยเกิร์ตกับ ตัววิปครีมให้เนื้อมันแน่นๆ แล้วก็น่าจะเป็นรสชาติที่เราชอบ กุไปนี่คือไม่รู้ด้วยนะว่า เท่ากันไหม กดๆไป ใส่ตู้เย็นนะจ๊ะ แช่ให้มันแข็ง แล้วค่อยมาลงครีมกับลงไส้กัน
ต่อมาก็คือเราจะมาทำตัววิปครีมกันนะ อันนี้ก็คือผสมน้ำเรียบร้อยแล้วก็แล้วก็เอาไปแช่เย็นมาด้วยก่อนที่จะเอามาปั่นนะ คือเราเลือกใช้วิธีการปั่นเพราะว่าขี้เกียจค่ะ <laughs> ขี้เกียจใช้ตะกร้อตีมือ คือเรามีแต่แบบนั้นไง แบบเมื่อย แล้วไม่ใช่อะไรหรอก เคยทดลองทำแล้ว แล้วแบบเออใช้เครื่องปั่นแล้วมันขึ้น ก็เลยโอเค มาจบที่เครื่องปั่นนะจ๊ะ
ได้เนื้ออย่างนี้เลย เลิศปะล่ะ ใครที่ยังไม่มีตะกร้อตีมือแต่มีเครื่องปั่นลองดูก็ได้นะ เราว่ามันก็ค่อนข้าง work แต่ทีนี้เราจะไม่ใส่แค่วิปครีม เพราะว่าตามสูตรมันเป็นครีมชีส แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นนุ้งกรีกโยเกิร์ตแทน เพราะว่ามันก็ firm firm เหมือนกับครีมชีสอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะแบบไม่ได้ตวงนะ สองช้อน สามช้อน สองช้อน อ่ะ สามดีกว่า เพราะว่าวิปครีมเราเยอะ ตอนแรกก็แบบ ตั้งใจว่าจะเอาวิปครีมสักร้อย แต่ไปไปมามาเทผิดจ้ะ กลายเป็นสองร้อย วิปครีมที่ใช้นี่ก็เป็นวิปครีมแบบว่าวิปครีมผงนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทำ ถ้าจะซื้อแบบวิปครีมที่เป็นกล่องๆเลยอ่ะ มันก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ ก็เลยใช้เป็นแบบผงที่เราต้องมาผสมน้ำเอง แล้วก็ตีเองแบบนี้ ไปจ้ะเนื้อแบบแน่นกำลังดีเลย ขอลองชิมหน่อย อืม มันก็ออกรสโยเกิร์ตกับวิปครีมทั้งคู่นะ แต่ว่าจะไม่เปรี้ยวโดด เพราะปกติกรีกโยเกิร์ตมันจะเปรี้ยวโดดใช่ไหม อันเนี้ยมันวิปครีมมันหวานไง มันก็จะเออทำให้มันกลมกล่อมขึ้น จึงเราจะมาลงวิปครีมนะจ๊ะ ช่องละช้อนก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าจะใส่เท่าไหร่ดี สูตรแบบคิดเอาเองค่ะ ปั่นไปแล้ว
หลังจากที่ใส่โยเกิร์ตวิปครีมเข้าไปแล้วนะ เราก็จะเกลี่ยๆหน้าให้มันเรียบๆเนียนๆนะจ๊ะ แล้วก็ลงไส้ไปตรงกลาง ก็คือเป็นมะยงชิดที่เราหั่นไว้ แบบเป็นหั่นเต๋าอะไรเงี้ย หรือใครจะไม่หั่นก็ได้นะ ก็แล้วแต่
หั่นมันน้อยไปไหม ไม่พอ
อ๋อน้อยเรานึกว่าเรานึกว่าชิ้นน้อย เราไปทำพูดวาดของเขาเลย ไม่มี
ไม่วืดนะ หั่นมาน้อยไปอีกอันก็เอาเป็นชิ้นใหญ่เลยแล้วกัน
อืม
กะบัเถิก กะบัถูก อ่า นี่คือตรงกลาง แล้วเราก็จะ เอาครีมชีสทับไปอีกรอบ วางตกแต่งข้างบนอย่างเดียว อีกรอบ
ของหนูได้กดไว้ไหมเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้กด
กดอยู่
อันนี้หลังจากที่เราใส่ไส้ตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะ เกลี่ยหน้าด้วยวิปครีมซ้ำอีกรอบ เพื่อเป็นการปิดหน้าให้สวยงาม ก่อนที่จะวางของตกแต่งข้างบนอีกทีนะ
เกลี่ยเรียบร้อย และขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะไปแช่ตู้เย็นนะคะ ก็คือ การตกแต่งใบหน้าของน้องเขาไอ้
ตกแต่งหน้า <laughs> เดี๋ยวหัวเราะ
คว่ำเลย ได้สองชิ้น จึง
ส่วนนี้เราก็ตกแต่งหน้าตาอะไรให้มันเรียบร้อยให้มันดูน่ารับประทานนะคะ ถ้าใครทำขายจริงๆแบบถ้าทำน้ำตาลเคลือบ มันก็จะแบบทำให้ผลไม้มันดูสดอยู่ตลอดเวลาด้วยนะ
อันนี้ก็จะแบบจุกๆหน่อยเพราะว่า ข้างในก็เป็นชิ้นๆอย่างนี้เหมือนกัน เนื่องจากที่เราหั่นมาหมดนะจ๊ะ เรียบร้อยนะตอนท้ายแบบก่อนเสิร์ฟแบบ ใคร มีแบบผักใบเขียวๆ ใบมิ้นท์ใบอะไรมาปักตรงกลางมันก็ดูสวยขึ้น ไปแช่ตู้เย็นกันค่ะ
ซึ่งส่วนนี้เนี่ยแนะนำว่าให้แช่ช่องฟิตไปเลยนะ ด้วยความที่มันเป็นวิปครีมอ่ะ มันเนื้อมันจะได้ firm ๆ เจเจน และนี่ก็คือมะยงชิดทาร์ตของเรานะจ๊ะ อย่างที่บอกนะว่าถ้าเอาไปแช่ช่องฟรีซอะเนื้อมันจะแน่นๆ firm ๆกว่า แต่ถ้าใครแช่ช่องปกติอะก็อาจจะต้องแช่นานหน่อย อย่างของเราอันเนี้ยมันแช่ข้ามวันมันก็เลยยังพอได้อยู่ แต่ถามว่าข้ามวันแล้วมันแบบ firm ไหม มันก็ไม่ได้ firm มากนะ มันด้วยความที่มันเป็นวิปครีมอะมันไม่ใช่ครีมชีสอะ แล้วก็ เนื้อสัมผัสที่ลองกินเข้าไปคือแบบ มันก็มีความแบบนุ่มๆครีมครีมแบบ เหมือนกินวิปครีมกับโยเกิร์ตอะเออ คือแบบมันคือรสชาตินั้นเลย คือ ก็ส่วนผสมมันมีอยู่แค่นั้น มันก็คือรสชาตินั้นจริงๆ แล้วก็แบบเรารู้สึกว่ามันเป็น combination ที่ลงตัวอย่างบอกไม่ถูก แต่ถ้าทำขายก็แอบขายยากนิดนึง เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันนะเนาะว่าบ้านเรามันเมืองร้อนอะถ้าเราใช้วัตถุดิบที่มันเป็นวิปครีมอะมันละลายง่าย อย่างอันเนี้ยอย่างที่บอกไปใช่ไหมว่าแบบเออแช่ช่องฟรีซไปแล้วก็เอามาพักสักหน่อยมันก็จะแบบ ละลายแบบ ไม่ได้ firm แน่นเท่ากับตอนที่ออกมาจากช่องฟรีซมันก็จะทำให้กินง่ายขึ้น แล้วมะยงชิดคือแบบรสชาติอร่อยมาก คือแบบมันเป็นฤดูมะยงชิดคือแบบ รสชาติกำลังดีนัวสุดๆ แถมเข้ากันกับโอรีโอด้วย ใครสนใจต้องไปลองทำตามกันดูค่ะ